ไม่ถึงร้อยเกือบเกือบร้อย พระองค์บอกว่าความติดใจก็เป็นสังโยชน์ ภิกขุทั้งหลายเหตุสามอย่างเหล่านี้ทำให้เกิดกรรม เหตุสามอย่างเนี่ยทำให้เกิดกรรม ตีนีมานิภิกขเว นิทานานิ นิทานานิมาจากคำว่านิทานะนะแปลว่าเหตุเหตุเป็นแดนเกิด ที่พระองค์บอกว่านิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม อันนี้ก็นิทานานิกัมมานัง สมุทยา สมุทยาก็เกิดนะการเกิด กัมมานังก็กรรม นะเหตุ ที่กรรมเนี่ยเกิด สามอย่าง สามอย่างภิกขุทั้งหลาย เหตุ กรรมเกิด นี่ถ้า ไล่ตามสุกตวินโยนะก็เป็นอย่างนี้นะ สามอย่างอะไรบ้างคือภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต อตีเตภิกขเว ฉันทราคันธานิเยธัมเม อารัพภะฉันโทชายติ ความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต เอ่อเมื่อเราปารภธรรม ในอดีตขึ้นมาเนี่ย ซึ่งธรรมในอดีตเนี่ยมันก็มีทั้ง ที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ ดังนั้นเมื่อธรรมในอดีตที่เราปรารภขึ้นมาเนี่ย นะ เป็นที่ตั้งแห่งความพอใจเนี่ยแล้วเรา เกิดความพอใจเนี่ย อันเนี้ยพงเรียกว่าสังโยชน์ คือความที่เราผูกใจไปกับ ขันธ์นั้นเป็นอดีต ซึ่งขันธ์นั้นเป็นอดีตนั้นเป็นขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็พอใจ อันที่สองพระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรม อันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอนาคต อนาคเตภิกเว ฉันทราคันธานิเย ธัมเมอารัมภะฉันโท ชายติ ความพอใจเกิด พอเราปารภธรรมอันเป็นที่ตั้ง แห่งฉันทราคะในอนาคตคือปารภธรรมในอนาคตเนี่ยซึ่ง ธรรมในอนาคตนั้นน่ะมันเป็นผืนนา ที่เป็นส่วนอาสาทะเป็นผืนนาอันเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ แล้วความพอใจ เกิดขึ้น นะ ภิกขุทั้งหลายความพอใจเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในปัจจุบัน เราปารภธรรมอันเป็นปัจจุบัน นะ มองเห็นรูปฟังเสียงเพราะ ดมกลิ่นหอม นะ นี่ แล้วเราพอใจ นี่ นี่พระองค์บอกว่าอันเนี้ยกรรมเกิด นะ และนี่ก็คือเหตุสามอย่างที่ทำให้กรรมเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อเราเมื่อเมื่อเราปารภขันธ์ ปารภขันธ์อันเป็นอดีต ตัวขันธ์เนี่ยอันเป็นอดีตก็คือผืนนานั่นเอง ซึ่งผืนนาก็คือเขตตัง และเป็นผืนนาเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ แล้วเราพอใจตัวความพอใจเนี่ยมันมันเป็นเครื่องผูก ให้ผืนนาเนี่ยติดกับเราที่เข้าไปรับรู้ นะ ตัวเราในที่นี้ก็คือจิตมโนวิญญาณนั่นเองที่เข้าไปรับรู้ พอรับรู้ปุ๊บมีความพอใจความพอใจก็เลยผูก ผูกผืนนากับจิตเข้าด้วยกัน นะ และผืนนาเนี่ยเป็นผืนนาเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจ พระองค์จึงบอกว่า ธรรมเป็นที่ตั้ง แห่งฉันทราคะในอดีตในอนาคตแล้วก็ในปัจจุบัน พระองค์ตรัสต่อว่าภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีตเป็นอย่างไร คือภิกขุทั้งหลายบุคคลตรึกตรองตามด้วยใจ นะตรึกตรองตามด้วยใจก็คือใคร่ครวญพิจารณา ด้วยใจถึงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต วิญญาณไปปฏิทิตัง ใน ผืนนา ที่เป็นส่วนอาสาทะอันเป็นอดีต เช่นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราทานอาหารอร่อย หรือเราไปฟังเสียงเพราะ และเราปรารภถึง เราปรารภถึงอดีต และอดีตนั้นเป็นอดีตอันเป็นที่ตั้งแห่ง อัสสาทะรสอร่อย และเราก็พอใจ อ่าอย่างนี้ บุคคลตรึกตรองตามด้วยใจซึ่งธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต เมื่อตรึกตรองตามด้วยใจอยู่ย่อมเกิดความพอใจ นั้นเมื่อเรา ผูกติดกับอารมณ์นั้นไปเราก็แล้วเราเกิดความพอใจ ผู้ที่เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว เนี่ย ธรรมเนี้ย มันผูกเราไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโยชน์ ดังนั้นความที่เราพอใจมันเนี่ยพระองค์บอกเนี่ยแหละสัญโยชน์เครื่องผูก ทำให้เราเนี่ยก็คือจิตมโนวิญญาณที่เราสำคัญว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณเนี่ยนะ แล้วไปรับรู้ตรงเนี้ย กับผืนนามันติดกันละผูกติดกันละเป็นเครื่องผูก อันนี้เราก็จะใส่บาลีให้ในทุกๆอันที่เป็นประเด็น นะ <coughs> ย่อมเกิดความพอใจฉันทะชาโต นะ เรากล่าวความติดใจก็คือเจตโสสาราโค เจตโสเห็นไหมเจตนาเจตนาคืออะไรผู้เจ้าบอกวิญญาณไปตั้งคือเจตนาไปตั้งตรงไหม เจตนาไปตั้งปุ๊บสาราโคสาราคะก็คือการที่เราผูกติด อืม พอมีนันทิปุ๊บก็มีสาราคะ อ่าเมื่อมีสาราคะนั่นพระองค์เรียกว่าสัญโยคะนั่นแหละคือสังโยชน์ตรงเป๊ะ ตรงกับอีกพระสูตรหนึ่งเลยเมื่อนันทิมีอยู่ นะก็มีสาราคะ เมื่อมีสาราคะก็มีสัญโยคะอ่าสามอันเลย นะดังนั้นพระสูตรนี้ก็ตรงกับพระสูตรนั้นอีก ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอดีต เป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคตเป็นอย่างไร เห็นไหมพอพูดอดีตปุ๊บต่อมาจะพูดอนาคต และถัดมาจะเป็นปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายบุคคลตรึกตรองตามด้วยใจถึงธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคต เมื่อบุคคลตรึกตรองตามด้วยใจอยู่ย่อมเกิดความพอใจ ผู้ที่เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูก ธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมเกิด เพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในอนาคต เป็นอย่างนี้แหละ ดังนั้นพอเราคิดอนาคตขึ้นมาปุ๊บแล้วเราพอใจเนี่ยมันผูกเราละ นี่คือ ลักษณะของการปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในอนาคตเป็นอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะในปัจจุบันเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย บุคคลตรึกตรองตามด้วยใจถึงธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่ง ฉันทราคะในปัจจุบัน เมื่อตรึกตรองตามด้วยใจอยู่ย่อมเกิดความพอใจ ผู้ที่เกิดความพอใจแล้วก็ชื่อว่าถูกธรรมเหล่านั้นผูกไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวความติดใจนั้นว่าเป็นสัญโยชน์ ภิกขุทั้งหลาย ความพอใจย่อมเกิดเพราะปารภธรรมอันเป็นที่ตั้งแห่งฉันทราคะ ในปัจจุบันเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เหตุสามอย่างเหล่านี้แล ทำให้เกิดกรรม การเกิดของผืนนานั่นเองถ้าเราดูแล้วก็ นะสามารถเชื่อมโยงได้กับเรื่องของผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี เป็นการทำให้ กรรมเนี่ยมีการเกิดขึ้น นั่นคือเป็นเหตุเกิดของกรรมนั่นเอง ถ้าเราฟังพระสูตรเมื่อเช้าเราจะเจออยู่อันที่พระองค์บอกว่า มิจฉาปฏิปทาคืออะไร คือปฏิจจสมุปบาทสายเกิด เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเนี่ยไล่มาสายเกิด จนถึงภพชาติชรามรณะเนี่ย พระองค์บอกว่าอันเนี้ย มิจฉาปฏิปทา มิจฉามาตั้งแต่มีอวิชชาไง พออวิชชามีก็มิจฉามาละ คือเห็นผิด แล้วก็ ไล่ยึดมาเรื่อยก็เกิดสังขารเกิดวิญญาณนามรูปสลายนะผัสสะไล่มาจนถึงชาติชรามรณะ ส่วนสัมมาปฏิปทาก็คือสายดับ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารไล่ดับมา อันนี้เป็นสัมมา ดังนั้นการเห็นความดับ ความเสื่อมความดับ ความเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเนี่ย ก็จะเป็นเหตุให้ถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจาก ปฏิจจ์ทั้งสายนี้ได้ ก็เลยเรียกว่าสัมมาปฏิปทา